นะครับประเด็นแรกคือเรื่อง ข่าวร้อนเรื่องของ คลิป วิดีโอนะครับที่ มีการระบุกันว่า เป็นคลิปที่เกี่ยวเนื่องกับกระบวนการล็อบบี้ในคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ โดยเนื้อหาของคลิปเนี่ย มีการพูดถึงที่ค่อนข้างชัดเจนถึงแนวทางในการ ช่วยเหลือพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ การขยายผลการจับกุม กลุ่มก่อความไม่สงบนะครับหรือที่เรียกว่านักรบแดงที่มีการ พาดพิงถึงกัมพูชาว่ากลายเป็นแหล่งฝึกอาวุธให้กับ กระบวนการหรือกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวนะครับ ก็เรื่องที่สามเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับเรื่อง แนวทางปรองดองของท่านรองนายกพลตรีสนั่นขจรประสาทครับซึ่งมีการ ประสานงานเพื่อพูดคุยกับพรรคการเมืองใหม่ครับ ขอแถลงในประเด็นแรกก่อนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ กรณีคลิป ที่ระบุว่าเป็นคลิป ที่มีการล็อบบี้เพื่ออุ้มพรรคประชาธิปัตย์ให้รอดพ้นจากคดียุบพรรค ซึ่งเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนมากนะครับและผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สังคมก็คง ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ พรรคการเมืองใหม่มีความเห็นดังนี้นะครับหนึ่ง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งหาข้อยุติ และพิสูจน์ตัวเองว่าเกี่ยวข้อง จริงหรือไม่อย่างไร เพราะกรณีดังกล่าวได้ได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับระบบยุติธรรมของประเทศ ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์อ่อนไหวและเปราะบาง จากการโจมตีของกลุ่มที่พยายามสร้างความปั่นป่วนให้กับบ้านเมืองในขณะนี้ ทั้งนี้สังคมส่วนใหญ่คาดหวังว่าระบบยุติธรรมที่เข้มแข็ง เป็นธรรมและน่าเชื่อถือเท่านั้น จะเป็นช่องทางในการคลี่คลายวิกฤตบ้านเมืองในขณะนี้ได้ พรรคการเมืองใหม่จึงขอเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ เร่งสอบข้อเท็จจริงในกรณีที่เลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญ เข้าไปเกี่ยวข้องกับคลิปดังกล่าว เพื่อสร้างความกระจ่างให้กับประชาชน และไม่ให้กระทบต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการไต่สวน ในคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ข้อที่สอง พรรคการเมืองใหม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทย จะนำเรื่องนี้ไปเป็นเครื่องมือเคลื่อนไหวเพื่อโจมตี ระบบยุติธรรมหรือศาล และกดดันกระบวนการไต่สวนคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ สอดประสานไปกับกระบวนการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดง ซึ่งสถานการณ์สังคมการเมืองไทยจะเลวร้ายลง นะครับคดียุบพรรคประชาธิปัตย์จะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองไปในที่สุด ฉะนั้น พรรคเพื่อไทยจึงไม่ควรนำเรื่องนี้ ไปบิดเบือนขยายผลเชื่อมโยงกับประธานองคมนตรี บุคคลสำคัญของประเทศ หรือตัดตอนว่าเป็นขบวนการ อำมาตย์อุ้มพรรคประชาธิปัตย์ เพราะยิ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ความแตกแยกในสังคมก็จะคุกรุ่นมากขึ้น ถ้าพรรคเพื่อไทยจะเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้เท่านั้นเพราะเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีความอ่อนไหวมาก พรรคการเมืองใหม่ตั้งข้อสังเกตว่ามีความพยายามมีความพยายามเชื่อมโยงคลิปหลายคลิป เข้าด้วยกัน นะครับทั้งๆที่เกิดต่างกรรมต่างวาระ นะครับโดยพยายามเชื่อมโยงคลิปที่มีการระบุว่า เป็นบทสนทนาระหว่างเลขานุการศาลรัฐธรรมนูญกับคนของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ซึ่งเป็น คลิปที่เกิดขึ้น นะครับณที่แห่งหนึ่ง เชื่อมโยงเข้ากับคลิปที่มีการแอบบันทึกเสียงและภาพ ในห้องประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการพูดคุยถึงแนวทางในการไต่สวนคดีนี้เท่านั้น เนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับคลิปที่มีการพูดคุยกันระหว่างคนของพรรคประชาธิปัตย์กับเลขานุการของประธานศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ฉะนั้น สังคมจะต้องแยกแยะ ระหว่างพฤติกรรมส่วนตัวของเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญ ที่ถูกระบุถึงในคลิป กับ องค์กรศาลอย่างศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะกับกระบวนการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน นะครับผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็พึงระวังนะครับถ้ามันเป็น พฤติกรรมส่วนตัวของ เลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะถ้าถ้าเป็นคนในคลิปจริง นะครับนายพิสิทธิ์ก็มีความผิดที่ปฏิเสธไม่ได้ต้องรับผิดชอบ ซึ่งศาลก็ต้องไปตั้งกรรมการสอบไต่สวนเอาผิดอะไรก็ว่ากันที่กฎหมายเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สังคมจะต้องไม่เอา พฤติกรรมส่วนตัวของ เลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เอามาเป็นความกับการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าเราดูคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ระบุในห้องประชุมเนี่ย ก็พูดถึงแนวทางการพิจารณาคดี การไต่สวนคดีความเท่านั้น ไม่ได้มีเนื้อหาส่วนใดที่ไประบุว่าจะ เอื้อประโยชน์ให้กับโจทก์หรือจำเลยผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องแต่อย่างใด ฉะนั้นอย่าเอาสองเรื่องมาปนกันเพราะถ้าปนกันเมื่อไหร่เนี่ยผมผมเป็นห่วงว่า จะทำให้ประชาชนเข้าใจผิด แล้วระบบศาลหรือระบบยุติธรรมของประเทศก็จะถูกเผชิญกับวิกฤตศรัทธาที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่เราก็เชื่อกันว่ามีแต่ศาลมีแต่ระบบยุติธรรมเท่านั้นนะครับที่จะทำให้บ้านเมืองรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ในขณะนี้ได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ กรณีนี้พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ควรปัดปฏิเสธในทันที จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้เพราะหากคลิปดังกล่าวเป็นความจริง ถือเป็นการแทรกแซงระบบยุติธรรมอย่างรุนแรงและเลวร้ายที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ฉะนั้นไม่ว่าจะทำในนามพรรค หรือไม่ก็ตามนะครับหรือจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวของ บุคคลที่ถูกพาดพิงก็ตามครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า คนของพรรคและทีมทนายความของพรรคเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย พรรคประชาธิปัตย์จึงต้องมีความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรมกับสังคม หากปฏิเสธการปฏิเสธของท่านนายกโดยยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างจริงจังผมคิดว่าเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับหากพรรคประชาธิปัตย์ ฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเร่งสอบข้อเท็จจริงและชี้แจงต่อประชาชนโดยเร็วที่สุด นะครับว่านายวิรัชที่ถูกพูดถึงในคลิป นะครับ ใช่ตัวจริงหรือไม่ และถ้าใช่เท่าที่ทราบเจ้าตัวก็ยังไม่ปฏิเสธถ้าใช่ปัญหามีคำถามต่อว่าถ้าเป็นนามส่วนตัว หรือเป็นแนวทางหนึ่งในการสู้คดีของทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เรื่องใหญ่นะครับ ต้นทุนท่านนายกมาปฏิเสธเรื่องนี้อย่างเดียวผมคิดว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ท่านต้องมีวิธีพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือกว่านี้ นะครับเพื่อให้สังคมมั่นใจว่า จะไม่ใช้อำนาจทางการเมืองเข้าไปแทรกแซงกระบวนการไต่สวน คดีนี้นะครับเพราะเป็นคดีที่ ประชาชนจับตามองไม่ใช่แค่คนไทยนะครับสื่อมวลชนต่างประเทศ ก็สนใจเรื่องนี้มากนะครับผมก็ถูกสัมภาษณ์เยอะว่ามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรจากสื่อมวลชนต่างประเทศ เพราะสนใจเป็นพิเศษอาจจะมากกว่าคดียุบพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปนะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่จะแถลงวันนี้ก็คือเรื่องของการขยายผลจับกุม กลุ่มก่อความไม่สงบทางการเมืองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับพรรคการเมืองใหม่สนับสนุนและขอชื่นชมบทบาทและการทำหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ที่พยายามขยายผลจับกลุ่มกลุ่มขบวนการก่อความไม่สงบและกลุ่มติดอาวุธที่ก่อความรุนแรงอยู่ในขณะนี้เพราะหากกลุ่มดังกล่าวขยายตัวเติบใหญ่ จะเป็นตัวแปรของสถานการณ์การเมืองจนทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายครั้งใหญ่ขึ้นในเร็วนี้ นะครับเพราะปฏิบัติการของกลุ่มดังกล่าว เป็นปฏิบัติการที่มีการออกแบบแล้วก็ทำเป็นขบวนการ ถ้ากลุ่มนี้ไม่ถูกจัดการนะครับ กลุ่มติดอาวุธจะกลายเป็นพลังชี้ขาดทางการเมืองในสังคมการเมืองไทยไปในที่สุดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว ผมจึงคิดว่าเราต้องสนับสนุนบทบาท ดี เอส ไอ นะครับข้อที่สอง รัฐบาลและกองทัพต้องสนับสนุนการทำงานของ ดี เอส ไอ และเปิดเจรจากับทางการกัมพูชาเพื่อขอความร่วมมือภายใต้สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาแล้วนะครับเพราะต้องยอมรับความจริงว่า ประเทศกัมพูชาได้กลายเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของผู้ที่ก่อเหตุก่อความผิด หรือแม้แต่ผู้ต้องหาในคดีสำคัญสำคัญของทางการไทยไปแล้ว รัฐบาลกัมพูชาจะรู้เห็น หรือไม่ก็ตาม นะครับแต่หากจริงใจกับประเทศไทยก็จะต้องให้ความร่วมมือกับทางการไทยเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงดังกล่าว การรักษาความสัมพันธ์แต่ไม่มีความจริงใจให้กันจะส่งผลเสียหายต่อประชาชนทั้งสองประเทศในที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนไทยและคนกัมพูชานะครับ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับ หากเรื่องนี้ทางการไทยเพิกเฉย ไม่ดำเนินการ หรือเกรงว่าจะกระทบความสัมพันธ์กับกัมพูชา นะครับพรรคการเมืองใหม่เป็นห่วงว่าผู้ก่อความผิดหรือกลุ่มก่อความไม่สงบจะได้ใจ และก่อเหตุรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็จะหลบหนีไปซ่อนตัวในประเทศเพื่อนบ้านสักระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาก่อเหตุอีก ไม่รู้จบนะครับคนที่รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือประชาชนคนไทยนั่นเอง นะครับ ประเด็นสุดท้าย นะครับผมได้รับการประสานงานมาจากท่าน รองนายกพลตรีสนั่นขจรประสาท